ไอ้โค้กแล้วเราถอดเสื้อกันทำไมอ่ะเขากลับกันหมดแล้วนะ
มีอะไรแถวนี้สายใต้แต่ก่อนผมบอกให้ชุดสืบ ชุดสืบชุดอะไรอะไรไว้ง่าย
วัยรุ่น
ผมเคลียร์ได้หมดไปลงไปลงผมไม่เคยกลัวว่าที่นี่ถิ่นเก่าผมถิ่นผมพี่ผมคุม
เอาดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆนะสืบแถวนี้เยอะนะ
ก๊อฟก็ขายพระอยู่แถวนี้
สืบเยอะนะแถวนี้
ครับ ทำไมไม่ ใส่เสื้อกันครับกินกันดีๆเดี๋ยวครับ
อ้าวแล้วพี่เป็นใครอ่ะ
ผมดูแลอยู่ที่แถวนี้ครับ
อ้าว
เนี่ยอยากจะรู้เนี่ยทำไมถอดเสื้อกันทำไมกินกันให้เรียบร้อยหน่อยดิครับ
อาจารย์ มันไม่รู้จักเรา
ฮะ
เดี๋ยวผมอย่างนี้ดีกว่าผมขอตรวจค้นหน่อยได้ไหมครับ
อ้าวมันไม่รู้จักพวกผมเหรอ
เนี่ย
ฮะ
อะไร
ไม่รู้ละคราวนี้ผมต้องขอตรวจสอบ
ไม่ใช่เพื่อนผมรู้จักคนเยอะนะ
ไม่ได้ครับอันนี้เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขอนั่งครับแป๊บนึง
เฮ้ยเพื่อนผมรู้จักคนแถวนี้เยอะ
เดี๋ยวผมขอตรวจค้นหน่อยแป๊บนึงครับ
ไอ้โคกไอ้โคก
ไปดูแล้วไปไหนล่ะนะนุ่นไปไหน
ไอ้โคก ไอ้ชิบหายเฮ้ย
ไปไหนกันครับไปไหนกัน
ไอ้โคก โอ้ตายโอ้ตายแล้วกู
เดี๋ยวผมขอค้นแป๊บนึง